สวัสดีครับ รายการตาสว่างกับ2 ดรก็กลับมาพบกับท่านนะครับ ตาสว่างนี่หมายถึงว่าจะทำไงให้เราสามารถที่จะ มีชีวิตที่มีความผาสุกนะครับร่ำรวยนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมต้องคุยกับพระอาจารย์ของผมเนี่ยนะครับก็คือพระอาจารย์พระมหาสมชาติสุวิชาโนด็อกเตอร์นะครับซึ่งเป็นพระที่ผมก็ให้ความเคารพนะแล้วก็บิณฑบาตมา20 กว่าปีที่เคยพบท่านเนี่ยครับท่านก็มีวัตรปฏิบัติที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นที่เคารพของประชาชนในย่านนี้เป็นอย่างมากเนี่ยครับนะผมก็เคยบวชเรียนกับท่านด้วยนะครับท่านก็คือพระอาจารย์พระมหาสมชาติสุวิชาโนด็อกเตอร์พระอาจารย์ครับทักทาย ท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ก่อนอื่นขอเจริญพรคุณโยมดร. Sopon Pornchokchai และก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกๆท่าน วันนี้ เป็นการจัดรายการนะตาสว่างด้วย2 ดร.ซึ่งมา เวียนมาบรรจบครบรอบอีกโอกาสหนึ่งนะซึ่งเราก็จะจัดกันตามโอกาสที่เหมาะสมนะอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ1ครั้งนะอาทิตย์ละ1ครั้ง
ครับผม ครับผม ครับ
ด้วยหัวข้อธรรมต่างๆที่ และแต่ทางคุณโยมด็อกเตอร์ว่าเห็นสมควรจะนำมา
ครับ
สนทนากันอย่างไรบ้าง
ครับ ครับผม
ในวันนี้เราก็ได้มาเจอกันในสถานะ โอกาสที่โควิดกำลังขยาย
โอ้ระบาดกันใหญ่เลยครับ
แพร่ระบาดกันอย่างมากในระลอกที่
3 แล้ว4 แล้ว
4 นะที่ 3นะจะเข้าเฟสที่4แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันมีการระบาดแล้วก็มีการตายเพิ่มมากในแต่ละวัน
โอ้ครับผม
ก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักแล้วก็
อืม ครับผม
ขอเป็นกำลังใจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งผู้บริหารประเทศ
ครับผม
ที่กำลัง ให้ความสำคัญทุ่ม เรี่ยวแรงสภาพกำลังต่างๆเพื่อที่จะมาช่วยให้พี่น้องชาวไทยเราให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ด้วยโรคที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ก็สามารถจะมองเห็นด้วยอุปกรณ์อื่นๆนะ
อืม ครับผม
และอย่างที่ผ่านมาเราก็ได้คุยถึงเรื่องว่าเราจะป้องกัน
อืม
โรคที่มองไม่เห็นนี้ได้อย่างไร
สรุปอีกทีครับอาจารย์ต้องทำไงดีครับ
ก็ ดีที่สุดในทางพุทธศาสนาก็มีหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ว่าให้เรามีสติ
อืมใช่ครับ
นะ มีความระลึกได้มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวมีสติอยู่ตลอดเวลาก่อนพูดก่อนทำก่อนคิด
ครับ
เราต้องมีสติและก่อนที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างไรในการ กินดื่มทำพูดคิด เราต้องมีสติกำหนดรู้ตลอดไม่ว่าจะ ออกไปนอกบ้านหรือจะอยู่ในบ้านในอะไรต่างๆพวกนี้เราต้อง มีสตินะใส่หน้ากากล้างมือ ล้างมืออยู่บ่อยๆอาจจะพกพา
ครับผม
แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ไปใน ติดตัวไปตลอดเวลาคือมันล้าง
ครับ
ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าการใช้ชีวิตเป็นการบำเพ็ญธรรมอย่างหนึ่ง
ดีครับ
บำเพ็ญธรรมคืออะไรคือบำเพ็ญธรรมด้วยการเจริญสติ
ครับผม
มีสติอยู่เสมอนะถ้าเราพลั้งเผลอโอกาสที่ ไวรัสที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี้ มันจะเข้ามา
ครับผม
ในระบบการหายใจหรือในระบบของการสัมผัส
ครับ ครับ
ต่างๆได้
นะแล้วก็
เพราะฉะนั้นการมีสติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
สาธุ
ถือว่าในวิกฤตก็ยังเป็นโอกาส
ครับ
ที่เราทั้งหลายจะได้มีโอกาสเจริญสติอย่างเต็มที่เพื่ออะไรเพื่อการมีชีวิตที่ เพื่อการมีชีวิตของเราต่อไปนะ
ใช่ครับ
โอกาสที่มีชีวิตต่อไปนี้ก็เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ
ประสิทธิภาพคืออยู่ในท่ามกลางของความอบอุ่นของครอบครัว
ครับผม
อยู่ในท่ามกลางของหมู่มิตรที่มีความรักเข้าอกเข้าใจกัน
ครับวันนี้เราก็เลย
อยู่ใน โอกาสแห่งการได้ทำความดีต่อไป
ครับผม
เพราะว่าการทำความดี ในโลกมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นภพที่สำคัญที่สามารถสร้าง คุณูปการให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้มากที่สุดเขาเรียกว่า
เพื่อศาสนาด้วยนะครับ
ในหลักธรรมที่เราจะได้คุยกันต่อไปขอเจริญพร
ครับผม ขอบคุณมากครับนะผมคำนวณไว้เนี่ยว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยครับนะเสียชีวิตเพราะโควิดไป61นะแต่ว่าฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น 1,000 คนนี้เป็นต้นหรือว่างวดใหม่นี้ปี 64เนี่ยครับนะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเป็นพันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ป่วยอยู่ ICU เนี่ยครับนับพันคนและยังมีคนป่วยโควิดอีกประมาณ 30,000 นะรวมแล้วนี่น่ากลัวมากนะครับอย่างไรก็ระมัดระวังตัวนะครับอ่ะทีนี้เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยครับซึ่งได้ขอความเมตตาพระอาจารย์ไว้เนี่ยก็คือว่าคนเราเนี่ยจะทำยังไงถึงจะรวยได้อย่างยั่งยืนที่ไม่ใช่แบบพลุแตกเนี่ยครับโปร่งหนึ่งแล้วก็ดับสูญหายไปเลยนะหรือบางคนก็ล้มละลายไปเลยนะบางคนก็อาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยครับจะทำไงที่จะรวยได้อย่างยั่งยืนนี่เป็นเรื่องสำคัญทีนี้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนเน้นเรื่องเกี่ยวกับความ ยั่งยืนต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับก็เลยอยากจะกราบเรียนพระอาจารย์ว่าเราจะเป็นคนรวยอย่างยั่งยืนนี่ต้องทำยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ
อ๋อขอเจริญพรคำว่ารวยอย่างยั่งยืนนี้ สิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ก็สอดคล้องกันว่า
ครับ
หนึ่งเราต้องเป็นคนที่ไม่มีความประมาท เพราะว่าทุกอย่างนี้
ถ้าประมาทไม่ยั่งยืนแน่นอน <laughs> ครับ
ถ้าเราตกอยู่ในความประมาทแล้วจะ ทำให้ขาดสติใช่ไหมมันจะต่อเนื่องกันอย่างนี้
ครับผม จริงครับ
ทำให้ขาดสติ สติในการที่จะดูแลบริหารจัดการ ในทรัพย์สินเงินทองใน สิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สมบัติของเราเนี่ย
ครับ
เราต้องมีสติเป็นพื้นฐานว่าจะบริหารจัดการอย่างไร
ครับผม
นะ นี่สำคัญแต่ทีนี้ว่า คนที่จะเป็นเศรษฐีที่ยั่งยืนต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนี้พระองค์ก็ทรงแนะนำเรื่องของ
ครับ
คาถาที่เราเคยคุยกันมาแล้วคือหัวใจของเศรษฐี
อ่าครับ ต้องเน้นย้ำครับ
สี่อย่างนี้แหละจะทำให้เราร่ำรวยยั่งยืน
ครับ เออ
ร่ำรวยยั่งยืนยังไง
ครับผม
รวยแล้ว ต้องขยันอีก
อ่า
ไม่ใช่รวยแล้วขี้เกียจอันนี้ก็ไม่รวยแล้วนะไม่ยั่งยืนนะ
เออ โอ้ ครับต้องต่อเนื่องเลยนะครับ
หนึ่งนะอุทานสัมปทาคือขยันหมั่นเพียรประกอบธุรกิจการงานด้วย
อืม
ความเสมอต้นเสมอปลายมีสติ
อ๋อ
อยู่เสมอว่าทรัพย์สินเงินทองพวกนี้มันเป็นอนิจจัง
อ่า
จะทำยังไงจะให้เป็นนิจจังได้มากที่สุด
อืม
นะเขาเรียกว่าไม่ตกอยู่ในความเสี่ยง
อ่า
ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีอย่างมีสติอย่างเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แห่งความเป็นพ่อค้าเช่นมีจักขุมามี
ครับ อืม
อะไรมีวิทูโลมีนิสยสัมปันโน
อ่า
คือมีวิสัยทัศน์มีการมองการไกลแล้วก็เป็นบุคคลที่รับการเชื่อถือ
อ่า
ได้รับความไว้วางใจต่างๆพวกนี้
มีแบรนด์นะฮะ อืมครับ
อันนี้ คือข้อที่หนึ่ง
ครับผม
ข้อที่สองเนี่ยก็คือเมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ต้องรู้จักการบริหารจัดการในการใช้จ่ายใช้สอยรักษาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่
ครับ
ที่มีแล้วไม่ให้มันสูญหาย
ครับ
คือมีวิธีการบริหารจัดการว่าจะทำยังไงจะใช้ทรัพย์ยังไงที่ไม่ให้มันสูญหาย
อืมใช่ครับ
หรือว่าหมดไปเลยทีเดียวมันต้องมีแบ่งเป็นส่วนว่าส่วนหนึ่งไว้ใช้สอยส่วนหนึ่งไว้ทำบุญส่วนหนึ่งไว้การดูแลรักษาสุขภาพหรือการแบ่งปันให้กับ
อืม
บุคคลต่างๆพวกนี้ผู้มีโอกาส
อืมครับผม
ผู้มีทรัพย์ ย่อมแบ่งให้คนอื่น
ครับ
แบ่งปันให้เขาอะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่าสมบัติมันจะมีอยู่ถ้าเป็นสมบัติ
อืม
ในโลกนี้เขาเรียกว่า ทิฏฐธรรมิกถะ
อ่า
สมบัติในโลกนี้เขามีอยู่สองอย่าง
ครับผม สองอย่างนะครับ
หนึ่ง ทรัพย์สมบัติ
อ่า
สองบริวารสมบัติ
โอ้ครับมีทรัพย์สมบัติกับบริวารสมบัติบริวารสมบัตินะครับ
ใช่ ทรัพย์สมบัติคือทรัพย์สินเงินทองส่วนบริวารสมบัติก็คือ หมู่มิตร
อืม
คนใช้หรือว่าลูกน้อง
ครับ
ของเราเราต้องมีบริวารต้องรู้เขาเรียกว่ามีบริวารสมบัติบางคนรวยแต่ไม่มีลูก
อืม อืม ครับ เออ
บางคนรวยรวยล้นฟ้าแต่ไม่มีลูกสักคนหนึ่ง
โอ้นี่หนักใจเหมือนกัน
พยายามจะหาพยายามจะไปทำนั่นทำนี่เพื่อให้มันมีลูกเพื่อที่จะมาเป็นบริวาร
อืม
เรียกว่าคนใกล้ชิด
สืบต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่มีแต่บางคนนี่จนเหลือเกินแต่โอ้ยลูกหลาน
ครับ เยอะแยะเลยลูกละ
รวยเยอะมากเพราะฉะนั้น
ครับ
คนบางคนเกิดมารวยแต่ทรัพย์สมบัติแต่ขาดบริวารสมบัติ
อืม เออนะ
บุคคลบางคนเกิดมา
ต้องรวยสองอย่างเลยนะครับ
รวยแต่บริวารสมบัติแต่ขาดทรัพย์สมบัติ
อืม
แล้วจะทำยังไงล่ะจะทำให้เป็นคนที่ รวยทั้งสองอย่างคือรวยทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติอันนี้ต้อง
ครับ ทำไงครับ
บริหารจัดการให้ดี
ครับผม
สำคัญมาก
ใช่ครับ
อยู่โลกแบบโดดเดี่ยวหรือว่าอยู่โลกแบบพร้อมพรั่งทั้ง ทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติหมู่มิตร
อืม
คือคนในโลกนี้เป็นญาติเราทั้งหมดนะเป็นญาติเราทั้งหมด
อ๋อจริงครับ
ก็จะต้องสำคัญอันนี้คือรักษาเขาเรียกว่าอารักขสัมปทารู้จักการดูแลรักษาสมบัติที่หามาได้
ครับ อืม เพื่อจะได้ต่อยอดได้ด้วยนะครับอืม
ให้ไม่ให้มันมีการพร่องไป
ครับผม
คือเพิ่มเติม
หาแล้วก็รักษาด้วยนะครับ
ของเก่าคงอยู่แต่ว่า ของใหม่เพิ่มเมื่อมาเรื่อยๆก็เรียกว่าไม่ใช่ว่าหมดถังนะก็เรียกว่ามีเพิ่มถัง
ครับ อืม
เติมถังมีขยายถังออกมาอีกนะ
อืม ครับผม
อันที่สอง ต่อไปอันที่สามคือกัลยาณมิตร
สาม อ๋อ
กัลยาณมิตรก็มาอยู่ในส่วนของ บริวารสมบัติใช่ไหม
ครับ
อยู่ในเรื่องของบริวารสมบัติกัลยาณมิตรเนี่ยการมีเพื่อนที่ดีเนี่ย
อืม
มันมีประโยชน์เยอะนะ
อืม
คนจะไปสู่ที่สูงได้ไปสู่ที่ดีได้ก็ต้องมีคน มีบริวารหรือ
อืมครับ
บุคคลผู้สนับสนุนอะไรต่างๆสำคัญแล้วก็อันที่สี่คือ
อืม อ่า
การวางตัวให้เหมาะสม ในฐานะที่เราอยู่ในท่ามกลางของบุคคลที่แวดล้อมเรานะเรียกว่า
ครับ
สมานานัตตาคือวางตัวเป็นกลาง
อ่าครับผม
วางตัวอยู่ในท่ามกลางของ ญาติมิตรพี่น้องทั้งในทิศทั้งสี่ทิศทั้งหกเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นทิศหกหรือทิศแปดเนี่ย
ครับ
ทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังทิศเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่าง
ครับผม
เราอยู่ท่ามกลางเนี่ยเราจะวางตัวยังไงให้เหมาะสม
อืมจริงครับ
ในสิ่งเหล่านี้
อืม
คือทั้งหลายทั้งปวงนี้การที่สมบัติจะไม่ จะยั่งยืนจะอยู่คง กับเราตลอดไปก็คือด้วยการบริหารจัดการในลักษณะนี้คือขยัน
อืม อืม
รักษา มีมิตรที่ดีแล้วก็วางตนให้เหมาะสม
ครับผม
ก็จะทำให้ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้นั้นมีความ
ยั่งยืนแน่นอนอืม
ยั่งยืนมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่มีวัน
ครับผม
จบสิ้น
ครับ
อันนี้สำคัญ
นะเรื่องสำคัญเลยเนี่ยครับ
สรุป
สรุปว่าไงครับอาจารย์
ทรัพย์มีสองอย่างคือ
ครับ
สมบัติและก็บริวารสมบัติ
อืมครับ
สำคัญ
ครับผม
จะอยู่คู่กันได้นั้นเราต้องเป็นผู้บริหารจัดการเอง
ครับผมนะถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการได้ดีเนี่ยครับนะเราก็อาจจะหลุดหายไปบ้างพร่องไปบ้างนะครับแล้วก็อาจจะหมดเนื้อหมดตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันเนี่ยครับนะหรือว่าเรื่องของการที่เราจะมีมิตรอะไรต่างๆเนี่ยครับนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราจะสร้างความน่าเชื่อถือของเราสร้าง
ขอเจริญพร
branding ของเราเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราในฐานะที่เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงธุรกิจหรือว่าเราจะเจริญในฐานะเป็นชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายเนี่ยครับเราจะเติบโตให้ร่ำรวยอย่างยั่งยืนยังไงเนี่ยต้องคำนึงสิ่งเหล่านี้นะครับเนี่ยรายการของเราเนี่ยครับก็เลยจัดขึ้นมาเพื่อที่จะเชิญพระอาจารย์ของผมเนี่ยครับมาให้ความรู้ทางด้านธรรมะแต่เป็นธรรมะเพื่อความร่ำรวยครับธรรมะเพื่อความเจริญงอกงามนะครับส่วนใครที่จะแสวงหาธรรมะเพื่อไปสู่ความหลุดพ้นอะไรต่างๆเนี่ยครับนะจะไป อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสหรือว่าจะไปทำอะไรก็ตามได้อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราจะทำอย่างไรที่เราจะได้มีทรัพย์สมบัติเงินทองนะเราจะได้แบ่งปันให้ผู้อื่นต่อไปช่วยโลกของเราให้น่าอยู่มากๆยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก่อนจบรายการครับอาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรที่จะให้โอวาทกับท่านผู้ฟังครับ
ครับ พูดถึงความหลุดพ้น
ครับ
คุณโยมดร.ท่านพูดถึงคำนี้ขึ้นมา หลุดพ้นหรือว่านิพพานนี้มันมีอยู่สองระดับ
ครับผม
หลุดพ้นในภาวะปัญหาที่เรากำลังทุกข์อยู่เช่นหลุดพ้นจาก ก้าวผ่านจากโควิด -19 นี้ก็ถือว่าเป็นหลุดพ้นเหมือนกันเป็นนิพพานเป็นการดับเหมือนกัน
อืม โอ้ ครับ ครับผม
หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสินนี่ก็จะเป็นหลุดพ้นเหมือนกัน
อืม
และสุดท้ายคือหลุดพ้นจากการเกิด การแก่การเจ็บการตายนี่ถือว่าเป็นการหลุดพ้นที่เป็นบรมสุขนะเรียกว่านิพพาน
อ๋อ ขั้นสูงสุดอืมครับผม ครับผม
นิพพานอีกระดับหนึ่งต่อไปซึ่งใน
ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็จำเป็นต้องอาศัย จากการก้าวเริ่มต้นจากที่เรากล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้จนมาถึงในสุดท้ายของ ขั้นปรมัตถ์ต่อไปเพราะฉะนั้นก็เราทั้งหลายก็ต้องใช้คำว่าสั่งสมบารมี
ครับ อืม
เพิ่มพูนสิ่งที่ดีต่อไปแล้วจึงจะนำไปสู่การก้าวพ้นจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็คือไปสู่นิพพานจริงๆคือการไม่เกิด
ครับผม ครับ อืม
ต่อไปนะเพราะไม่เกิดแล้วจะไม่มีการแก่และไม่มีเจ็บไม่มีตายต่อไปเพราะฉะนั้น
ถ้ายัง ครับ
การเป็นถึงขั้นนั้นเขาเรียกว่านิพพานเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะ
ครับผม สาธุ
ต้องบำเพ็ญต่อไปให้ถึงฝั่งในที่สุดขอเจริญพร
ครับผม นะ ครับผมขอบคุณครับถ้าเรายังอยู่ในกองทุกกองเพลิงอะไรต่างๆเนี่ยครับโอกาสที่เราจะไปสู่ความสงบสุขนิพพานต่างๆคงไม่มีนะครับอันนี้แหละครับนี่คือรายการตาสว่างกับ2 ดรเนี่ยครับซึ่งเราพยายามนะครับที่จะให้ ทุกท่านมีความรู้เพื่อเลยทำไงให้เราสามารถที่จะมีความฐานะที่ดีนะครับเราจะได้ช่วยกันทนุบำรุงญาติมิตรทิศทั้ง6หรือธนบำรุงทำนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้นอย่าลืมติดตามรายการตาสว่างกับ2 ดรนะครับวันนี้พระอาจารย์สมชาติ พระอาจารย์พระมหาสมชาติสุวิชาโนดรเนี่ยครับกับผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอเจริญพร
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ก็จะได้รับสาระความรู้มากมาย